พาเพื่อนๆมาชมพันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ ในคลิปนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องพันธุ์ไผ่รวกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจอย่างสูงนะครับในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา เท่าที่ผมลงคลิปไปก็คือ เพื่อนๆที่สนใจเยอะมากเลยนะครับ พันธุ์ไผ่หอม หยกมณีก็คือพันธุ์ไผ่รวกหวานนะครับตระกูลไผ่รวกนะครับ ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนๆทั่วประเทศนะครับ แม้แต่พี่น้องทางสปป.ลาวก็สนใจนะครับที่จะปลูกพันธุ์ไผ่ชนิดนี้นะครับ พันธุ์ไผ่ชนิดนี้มีชื่อพันธุ์ว่าพันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ มีรสหอมหวานกรอบ อร่อยมากๆเลยนะครับ สายพันธุ์นี้ไม่ควรพลาดสำหรับท่านที่เคยปลูกพันธุ์ไผ่รวกหวานมาแล้วนะครับ พันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีชนิดนี้ก็คือเป็น ชนิดที่มีลำใหญ่นะครับหน่ออวบ อร่อยรสชาติกรอบอร่อยหวานนะครับ รสชาติดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่จะปลูกนะครับ ปลูกไว้ทำอะไร ปลูกไว้โชว์ ปลูกไว้ขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกไว้ทดลองทดสอบ นะครับ อนาคตก็คือเขาจะให้หน่อยังไงนะครับ หน่อใหญ่ขนาดไหน สีสันสวยขนาดไหน แล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้าง ก็คือรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับ รสชาติอร่อย ปลูกง่าย โตเร็ว นะครับ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอหรือว่าดูแลกันก็ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับไผ่ชนิดนี้ มีชื่อพันธุ์ว่าพันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ รสชาติหวานกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ สายพันธุ์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่รักไผ่ นะครับ บ้าไผ่นะครับ เหมือนผมนะครับ แล้วก็ท่านที่ชอบ สไตล์ไผ่รวกนะครับ ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับสนใจต้นพันธุ์พี่น้องเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกไว้ขยายพันธุ์หรือว่าปลูกไว้สำหรับ เป็น เรียกว่าเป็นโชว์นะครับ เรียกว่าปลูกไว้โชว์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับสายพันธุ์นี้สำหรับท่านที่จะสนใจที่จะปลูกนะครับ พันธุ์ไผ่ตอพันธุ์ไผ่หรือว่าพันธุ์ไผ่ชำถุง หอมหยกมณีนะครับ เป็นชนิดไผ่รวกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่แอดไลน์หรือว่าโทรสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจ ก็ มีอยู่ไม่เยอะนะครับ ผมได้ลงไปแล้ว 2-3 คลิปนี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้สนใจกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมเหลือไม่เยอะนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ โทรเข้ามาสายตรงได้ที่เบอร์ 093 965 4964 โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีครับ